หมดแล้วครับ
ผัดมักกะโรนีไงคะ
ว้าว
กำลังเตรียมค่ะ
นี่ครับนี่คือมักกะโรนีของเราที่จะผัดไปให้น้องๆนะครับ แล้วก็นี่ ไส้กรอกด้วยแล้วก็นี่ครับทำเสร็จไป หนึ่งถาดนะครับ
เราก็ทำการเอาของใส่ กล่อง
ใส่ใจได้แค่มอง
นี่
อาโร
อารู
เอาละครับผมตอนนี้เรากำลังเดินทางอุ้ยหมาน้อยน่ารักจัง
อุ้ยหมาน้อย <laughs> ว่าแล้ว
ตอนนี้เรากำลังไปพุทธมณฑลสายสี่หรือเรากำลังจะเดินทางไปบ้านเด็กอ่อนทานตะวันนะครับผม
ใช่ครับผม
วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปก่อนหน้านั้นว่าพวกเราก็เตรียมตัวเตรียมเตรียมอาหาร
เตรียมตัว เตรียมตัว
ครับ
เตรียมหลายๆอย่าง
มานะครับ
ไหนๆวันเกิดเฮียละร้องเพลง Happy Birthday
ยังไม่ถึง
ร้องให้ก่อนนะเอามาพร้อมกันมา one two three four Happy
Happy birthday to
to you
Happy birthday to you
Happy birthday ขอแบบสามชาติหน่อย
Happy birthday to you Happy birthday
เด็ก to you
Happy birthday อะไรวะเนี่ย พอแล้ว โอเคครับ เราน่าจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีใช่ไหมจากจากบ้านเราไปถึงพุทธมณฑลสายสี่
ใช่ครับ วันนี้เราก็จะไปให้กำลังใจน้องๆแล้วก็
ใช่ครับ ไป
อยากให้
ทำอาหารกลางวันไปเลี้ยงน้องๆนะฮะ
ถูกต้อง
วันนี้เราทำผัดมักกะโรนี
ใช่ครับจริงๆถ้าไม่มีโควิดเขาบอกว่าเราเอาสามารถสร้างสันทนาการไปเล่นได้เลยนะ
ใช่ คือมีกิจกรรมสันทนาการ
สร้างเก่ง
ใช่แต่ครั้นี้เขาบอกพอดีช่วงโควิดก็คือ่
ใช
อ่าต้องรักษาความปลอดภัยทั้งน้องๆแล้วก็คนรอบๆข้างก็เลยอาจจะไม่
สร้างเก่งนะเราเนี่ย
อืม
สร้างภาพสร้าง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อะไรเยอะ ไม่ใช่แล้วไม่อยู่ในเนื้อหาแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปถึงสถานที่เราไปดูกันนะครับอีกสี่สิบ
ครับผมไปดูกันครับ
นาทีแล้วเจอกัน ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับนี่เลยนะฮะมูลนิธิเด็กบ้านทานตะวันนะครับผมที่เราจะมาเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆกันแต่ผมต้องบอกทุกคนก่อนว่าในครั้งนี้มันจะไม่เหมือนหลายๆครั้งที่ผ่านมาครับเนื่องจากมาตรการของเอ่อการรักษาการป้องกัน
ครับ ครับ ใช่
ไวรัสโควิด สิบเก้า ครับผมก็คือเราจะไม่มีโอกาสเข้าไปเอ๊ะเล่นกับน้องๆหรืออะไรอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยของน้องๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราทำมาก็คือเรามีอาหารกลางวันที่เราตั้งใจทำกันสุดฝีมือนะฮะเพื่อมอบให้กับน้องๆแล้วก็มีอุปกรณ์ของใช้หลายๆอย่างเนาะที่
น้อง ครับ เอ่ออาหารแห้งที่
อาหารแห้งอุปกรณ์เครื่องใช้
ใช่อาหารแห้ง ใช่ครับที่ทุกคนร่วมทำบุญบริจาคเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเนาะว่าภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง
ต่างๆครับ เดี๋ยวเราให้ เออเดี๋ยวเราให้ชมดีกว่าเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่ามัน่ไม่มี
ใช
ใช่
กิจกรรมอะไรที่ต้องทำอะไรเงี้ยครับมัน
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มันไม่เหมือนคราวที่แล้วเนาะคราวที่แล้วยังได้ถ่ายรูปกับน้องอะไรเนี่ยยังยังได้แบบยังได้เออ
ใช่แต่พอตอนนี้เหมือนมาตรการเข้มเข้มขึ้นนะก็เลย
นั่น
ก็เลยต้องเดี๋ยวเราจะเอาภาพบรรยากาศมาฝากกันละกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับน้องๆบรรยากาศการทานข้าวเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
แสงทไวไลท์
มามาตรงนี้ได้ค่ะ
โอเคครับผมเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับที่แรกนะฮะกับ
นะครับ ครับ
มูลนิธิบ้านเด็กอ่อน
ครับผม
ทานตะวันนะครับผมพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมเพื่อจะไปนำของที่ทุกคนเนี่ยฮะร่วมทำบุญบริจาคเนี่ยไปมอบให้นะครับอีกทั้งหมดสามที่โดยประมาณด้วยกัน
ครับผม
นะฮะก็คือบ้านลุงสนิท
ถูกต้อง
บ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็ช่วยเหลือสัตว์พิการ
ครับผม ถูกต้องครับ
นะฮะ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้เราเจอกันอีกทีครับ
ได้ครับโอเคเจอกัน
ฟึบอ๋อเอามาแล้วครับสำหรับ วันที่แปด
วันที่แปดเลยวันที่สองที่ทำบุญมา
วันนี้วันที่แปด
อ๋อ
วันที่แปดเดือนหกนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปที่ราชบุรีนะครับ ผู้โดยสารลืมสัมภาระ วิ่งไปเอาที่ดิวตี้ฟรีอยู่
Good morning ครับทุกคนสวัสดีครับถึงแม้ว่าเคนคิวน่าจะสวัสดีไปก่อนแล้วตอนผมยังไม่ออกจากห้องมา <laughs> อันนี้เราต้องไปไหนกัน
เรากำลังมุ่งหน้าไปราชบุรีเพราะต้องบอกก่อนว่าเขาก็มันมันจะเหมือนกับมูลนิธิทั่วไปคือแบบเขาจะไม่ให้เราเข้า
อ่า ใช่ครับ
คือเราจะเข้าไปสามารถแบบเอาของไปให้แล้วก็
อ๋อโอเคมีมีจุดโหลดของ
ใช่แล้วก็จะมีไปถ่ายรูปอะไรก็ก็ว่าไปอะไรเงี้ยครับ
ถ่ายรูปลงจุดโหลดของอะไรประมาณนั้นครับแต่ด้วยมาตรการความปลอดภัยในช่วงนี้แหละเนาะทุกคนก็อยากจะทุกคนควรจะต้องระมัดระวังตัวครับเพราะฉะนั้นการแบบเจอกันในระยะใกล้ๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะครับอาจจะไม่เหมาะในช่วงนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวว่ากันเจอกัน
ครับ ครับ อืมอาจจะไม่เหมาะสำหรับตอนนี้ ครับผม บ๊ายบาย
ว้าถึงแล้วครับ
ดูจากทางเดี๋ยวลองให้ท่านผู้ชมดูทาง
เงียบ ฟ้า
นี่ครับบ้านแก้วตาเพื่อนน้องหมาจรข้างล่างครับ
โอเคครับเดี๋ยวลงไปดูกันโอเคครับผมและตอนนี้เราก็ถึงที่แรกกันแล้วนะครับกับบ้านแก้วตาเพื่อนน้องหมาจรนะครับผม
ครับฟังจากเสียงก็น่าจะรู้ว่าเยอะแค่ไหน
หนึ่งที่
เยอะมากๆก็คือสถานที่นี้ครับก็ไว้รับเลี้ยงเนาะน้องหมานะครับรวมไปถึงน้องแมวด้วยเพราะที่กี้ตอนที่ผม
ครับ
อ่ามีแมวด้วย
มาถึงเนี่ยผมเดินเข้าไปทางด้านในก็จะมีน้องแมวเยอะมากๆครับผม
ฝั่งด้านนู้นจะเป็นน้องแมวฝั่งนี้เป็นน้องหมานะครับซึ่งเขายังเขาบอกว่าตะกี้คุยกับพี่เขามาแล้วน้องหมาที่เนี่ยมีประมาณเจ็ดร้อยกว่าตัว
ใช่ ฝั่งนู้นใช่ไหมเขาจะมีเขาจะมี
ครับ
ใช่
หลายหลายหลายโซนหลาย
ใช่ใช่
จะมี
ด้านมากครับ
ฝั่งนี้ก็คือแบบมีโซนลึกเข้าไปอีกข้างในอีก
ลึกเข้าไปอีกอืม
ผมแอบไปถามมาว่าแบบมันมาจากไหนบ้างเนี่ยเขาบอกว่าบางทีไปเจอที่โรงพยาบาลแล้วก็เจ้าของก็ทิ้งหรือเจ้าของเป็นชาวต่างชาติ
อ๋อ อ๋อคือเขากลับประเทศอะไรอย่างนี้เหรอ
กลับประเทศแล้วก็มาทิ้งไว้เลยแล้วก็เจอตามละแวกนี้บ้างหรือขับรถไปเจอตรงไหนก็น้องที่
อ๋อ อืม
อืม
เป็นโรคเรื้อนหรือไม่สบาย
เขาก็อุปถัมภ์มาหมดเลย
ใช่เอามารับเลี้ยงเนาะถ้าสมมุติใครผ่านมาแถวแถวราชบุรีนะครับบ้านแก้วตาเพื่อหมาจรเนี่ยก็แวะมาเยี่ยมเยี่ยมน้องๆกันได้หรือเอาเอาขนมเอาอะไรมามา
ครับ อ่าเอาอาหาร
ได
ให้น้
้
เอาอาหารมาให้น้องอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
องกัน นะครับยังไงก็ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศข้างในกันแล้วกันนะ
ว่าเป็นยังไงกัน
เกี่ยวกับครับนี่เป็นเอ่อเงินทำบุญนะครับจากครอบครัวของผมเองแล้วก็จากแฟนๆของผมที่แบบเนื่องในวันเกิดก็เลยไม่รู้ว่าช่วยได้มากน้อยขนาดไหนแต่ก็ทำเต็มที่ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
จะช่วยได้ครับผม
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวที่ต่อไปนะครับเราจะไปบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนนะครับผมนะครับจะไป
ใช่ครับผม
จะไปที่หนึ่งที่ที่สองและที่ที่สามจะไปบ้านลุงสนิทนะครับ
ใช่ครับแต่
ครับผม
นะ
ว่าที่แรกตรงนี้นะฮะเผื่อว่าใครๆหลายๆคนแบบโอเค
อืม
สนใจอยากช่วยเหลือบริจาคนะครับก็เข้าไปที่เพจ
ครับ
Facebook นะครับของบ้านแก้วตาเพื่อหมาจรใช่ครับผมเพราะว่าตะกี้จากที่เราฟังดูเนาะพี่เขาจะมีแบบเปิด
บ้านแก้วตาเพื่อนน้องหมาจรครับ อ่าเปิดรับบริจาคเป็นรอบๆครับเขาจะเขาบอกว่าเขาจะเปิดรับบริจาคจะเป็นเวลาที่เขาจะเอามาจ่ายค่าอาหารโครงไก่บดของน้องหมาหรืออาหารหมาอะไรเงี้ยครับหรือว่า
โครงโครงไก่บดของน้องหมา ใช
จะเป็นค่าน้ำค่าไฟแต่ว่าพี่เขาก็บอกว่าจะบริ
่ เขาจะพยายามแบบช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด
อ่า ช่วยเหลือตัวเองให้ได้
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็เข้าไปติดตามกันได้ในเพจนะครับผมโอเค
ในเพจนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ต่อไปครับบาย
อันนี้เป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะงาน handmade จากบ้านแก้วตานะคะ เรามอบให้น้องเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่น้องมาช่วย
ขอบคุณนะครับ
นะคะ
ขอบคุณนะครับ
อันนี้ทำขายด้วยไหมครับพี่แก้วตา
ทำขายด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้พี่เย็บเองขายหน้าเฟซค่ะ
ว้าว
แล้วก็ถ้าสนใจก็สั่งพี่หน้าเฟซได้เลยค่ะ
นะฮะเผื่อใครแบบเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแบบสนใจช่วยเหลืออุดหนุนพี่แก้วตานะครับผมก็อ่าใบเล็กสามร้อยห้าสิบแล้วก็มีนี่ใบใหญ่ที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับสี่ร้อยนะครับผมใช่ก็
ตามขนาดเลยค่ะ ก็คือเรารับทำตามขนาดน้องหมาค่ะ
อ๋ออ๋อ
คือ อ่าน้องหมาคือส่งรูปน้องหมามาให้ดูแล้วบอกน้ำหนักเรา เราก็จะเย็บว่าตัวขนาดนี้สมควรบอกขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่า
มีตั้งแต่ใบขนาดนี้เลยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ว่า
อ๋อ ก็คือคัสตอมได้ตามขนาด
น้องใช่ใช่ค่ะตามไซส์ ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
อ่าโอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับกับสถานสงเคราะห์เด็กพิการซ้ำซ้อน
เพราะว่าแยกรถแล้ว
เดี๋ยวเราจะขนของทั้งหมดที่เราเตรียมมานะครับลงไปไว้ให้พี่ๆเขา
เราจะได้ให้ดูบรรยากาศตรงนี้คร่าวๆนะครับ
ใช่บรรยากาศรอบๆบรรยากาศอ่ารวมถึงแบบอ่าของต่างๆที่เรา
สำนักงานหรือว่าของที่เราเอามาบริจาค
เอามาบริจาคให้กับน้องๆที่ทุกคนร่วมๆกันบริจาคกันเข้ามานะครับผมก็คือตอนนี้เราขนขึ้นรถหมดแล้ว
ครับ
อ่า
แต่เหลือเดี๋ยว
ตอนแรกเราว่าจะเอามาวางเรียงแต่ว่าเดี๋ยวกลัวว่าพี่เขาก็จะต้องเอาขึ้นรถอีกแล้วก็ต้องโยก
ต้อง ยกหลายรอบขึ้นลงเอ้ยยกขึ้นยกลง
ก็เลยถ่ายให้ดูบนรถซะเลย
ใช่
ครับเดี๋ยวพี่ๆเขาจะย้ายของแถวนี้เข้าไปข้างในกันนะครับผม
เข้าไปข้างในนะครับเพื่อให้น้องๆได้ใช้เนาะเราเหลืออีกหนึ่งที่นะครับที่บอกทุกคนไว้ว่าเราจะไปทำบุญกันก็คือบ้านลุงสนิทเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรอดูที่ต่อไปกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม ขอบคุณมากทุกคนนะครับไปไปดูต่อกัน ครับ
ทั้งหมดนี้ครับตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้เป็นแฟนๆของผมนะครับแฟนคลับเขาก็ร่วมบริจาคกันมานะครับผมมอบให้กับน้องๆครับ
ในนามสถานคุ้มครองขอขอบพระคุณค่ะพี่ๆทุกท่านที่กรุณาคิดถึงน้องๆที่นี่นะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงครับน้องๆด้วยนะฮะเสียดายไม่ได้เข้าไปเจอน้องๆ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็คือต้องอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนว่าเราถึงบ้านลุงสนิทแล้วก่อนหน้านั้นเราก็แวะเอาของไปลงมาครับของที่ทุกคนร่วมทำบุญบริจาคเนี่ยไว้ที่อาคารเก่าครับแล้วก็
ครับ
ครับ
ตอนนี้ทางทีมงานของลุงสนิทเนี่ยพาเรามาเขาบอกว่าเดี๋ยว มาดูตรงนี้หน่อยนะครับเป็นเป็น
ครับ
อาคารใหม่
อาคารใหม่เนาะซึ่งเรามาดูแล้วก็แบบว้าว
ครับ เพราะซึ่งอาคารนี้เป็นที่พิมพ์ริพายเขามาสร้างไว้ใช่ไหมครับเป็นมาเดินฝ้าไว้ของต่างๆที่พวกพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนที่ร่วมบริจาคมาจะเป็นตัว
ใช่ ทำฝ้าไว้
solar street light นะครับอย่างซ้ายมือผมนะเดี๋ยวเราก็จะติด
อ่ะ ใช่ครับ
แนวยาวนั้นหมดเลยนะครับ
อืม
ตอนนี้อย่างที่อย่างถ้าสมมติเห็นกันนะด้านซ้ายมือกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
ใช่
ครับ
จะมีในเรื่องของฝ้ามีเรื่องของอะไรนะครับส่วนเนี้ยพวกเราก็จะมีมีเงินส่วนหนึ่งช่วยด้วยนะครับผม
แต่คุณลุงที่นี่น่ารักมากเลย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ไปดวลหมากฮอตมา
เราไปพูดคุยกันมา
พูดเลยว่า สู้ไม่ได้
เก่งโคตร
ควีนแกมบิดก็ควีนแกมบิดฮะ <laughs> แต่ลุงลุงที่นี่น่ารักมากครับคุย
แล้วก็แข็งแรงด้วยนะ
ใช่
บางคนนี่แบบเดินเหินอะไรเงี้ยนะครับแข็งแรงมากๆเลย
ดีใจมากๆที่ได้แบบพาแฟนๆมามาร่วมทำบุญกันในครั้งนี้ครับ
ครับ อยากให้โควิดหายไวๆด้วยเพราะว่าคุณลุงคุณป้าจะได้ญาติเขาจะได้มาเยี่ยมได้
ทุกคนเลย
ใช
ด้วย
ใช่ครั่บนะครับ
ตอนนี้ยังแบบยังไม่ให้เข้ามาเยี่ยม
ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ร่วมทำบุญทั้งหมดในวันนี้ที่เราไปกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านน้องหมาจรนะครับแล้วก็บ้านผู้พิการซ้ำซ้อน
เอ่อ รวม
ครับ
แล้วก็
มาถึง
รวมถึง
บ้าน
บ้าน
ตรงนี้
ลุงสนิทนะครับ
ลุงสนิท แล้วก็ยังมีอ่าวัน
นะครับหรือว่าวันแรกเอง
วันแรก
แรก
วันที่เจ็ดที่เราไป
ที่เราไปที่บ้านเด็กอ่อนทานตะวันนะ
บ้านเด็กอ่อนทานตะวัน
นะครับ
ครับก็พวกเราคชาบราเธอร์นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะ
ครับผม
ขอบคุณทุกคน
ครับที่ ร่วมทำบุญกันในครั้งนี้นะครับแล้วก็รวมถึงวิดีโอนี้ด้วยนะฮะถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยนะครับถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันในคชาบราเธอร์
ครับ นะครับผม
อี พี หน้านะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
นะครับผม
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันเกิดนะครับก็เลยอยากจะช่วยบริจาคก็พยายามร่วมเท่าที่ได้ครับก็พยายามมาช่วยกันถ้าถ้าขาดเหลืออะไรก็เดี๋ยวผมทักหานะครับไอ้ของที่เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเรื่อยๆนะครับ คุณลุงครับผมขอกลับก่อนนะครับคุณลุงครับ สวัสดีครับขอรับแข็งแรงนะครับครับ
Happy birthday พี่คชาขอให้มีรอยยิ้มในทุกๆวัน Have a nice day ค่ะ คุณแวน แอล เค เค ขอบคุณนะครับน่ารักมาก
นี่อันนี้คือเค้ก เค้กที่แฟนคลับทุกคนส่งมาให้นะครับว้าวสวยงามมากน่ากินมาก
โหเยอะมากเลยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็คือไอ้ดีใจอะส่วนดีใจดีใจอยู่แล้วที่แฟนๆยังยังนึกถึงแต่อีกส่วนหนึ่งที่มันมาจากหลังดีใจคือผมคิดตลอดว่าเอ๊ะ
จะกินยังไงหมด จะกินยังไงให้หมด
กินยังไงหมดวะหรืออาจจะต้องใช้
กี่ก้อนเนี่ยทั้งหมดห้าก้อน
อันนี้หกก้อนครับ
หกก้อน
เยอะมากน่ารักมาก
ชอบอันเนี้ย ชอบอันนี้มากอันนี้เหมือนเป็นเฮียสตรีมอันนู้นเหมือนเฮียเล่นเป็น
เปียโน
เล่นเปียโน
นี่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 
อันนี้เชลซี เฮ้ย
แชมป์แชมป์ ยู ซี แอล ไง
โอ้โห
รู้จักเปล่า
ไม่รู้จักผมไม่ได้ไงกูไม่ได้
ฮะ
อันนี้ก็เป็นเค้กนะครับ
น่ารัก
ขอบคุณนะครับ
อุ้ยนี่ญี่ปุ่น ครับผม
ขอบคุณแฟนๆมากๆนะครับที่เอาจริงๆผมก็แอบคิดนะมันหลายปีแล้วแฟนๆน่าจะลืมมันไปบ้างแล้วแหละแต่แบบยังยังอยู่ ตลอดเลยขอบคุณมากๆครับ ดีใจจริงๆนะผมก็ยังจะพูดคำเดิมว่าปีนี้มันยังเจอไม่ได้เดี๋ยวเร็วๆนี้มันจะต้องมันจะต้องเจอได้แล้วเราควรจะต้องเจอกันได้แล้วมันจะชักจะนานเกินไปแล้วเดี๋ยวไว้มีโอกาสเราเจอกันนะครับ
คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉัน ที่ควรไม่รักกันมา
ถ้าฉันอยู่ตรงนี้นี้ให้นานกว่าที่เคยมา ดนตรีก็พอจะเล่นเป็น เมโลดี้ก็พอจะเข้าใจ แปลกเหลือเกินเมื่อมีใครมาชอบเราทุกทีเราก็ดันไม่เหงาปล่อยเขาไปเพราะว่าใจอยากพัก ผิดจังหวะอีกแล้วดิเลอีกแล้วไม่ทำเหมือนเคย เพราะทุกทีที่ฉันมองหน้าเธอ ก็เบลอ
กลายเป็นเขา
กลายเป็นเขา
เห็นไหม
เพราะว่าทุกทีที่ฉันมองหน้าเธอ ก็เบลอกลายเป็นเขา ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป
วันนี้ซ้อมมาวันที่เท่าไหร่แล้วคะ
โอ้ไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อตซ้อมมาวันนี้วันที่วันที่สาม
นี่วันที่สามสี่
ประมาณ วันที่สี่แล้วครับวันที่สี่นะครับสำหรับการซ้อมวันนี้ก็ตอนนี้เพลงของเราเนี่ยน่าจะได้แล้วประมาณ
เป็นไงบ้างคะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เล่นได้
อ้าวผมไม่ได้พูดด่า
อืม
แต่มีเรื่องของ detail ที่ต้อง
เออ
อ๋อ
เก็บกันอีกนะฮะ
เออ
คือในส่วนของ แปดสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยก็เป็นส่วนพันนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ส่วนไม่ใช่ส่วนร้อย
ก็คือตอนนี้นะครับเรามีทั้งหมดเพลงอ่ะเกือบครบแล้วตอนนี้เหลือหนึ่งเพลงที่เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาซ้อมกันครั้งหน้าครับเพราะว่า จากออกแผนที่วางไว้ซ้อมๆเนี่ยมันเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าแบบมาอัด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 กันหมดเลยมันจะโหลดไป
ครับผม
อืม
จะลงคอมมันจะหนัก
แรมเราน้อยแรมเราน้อยครับ
<laughs>
เขาอาจจะมาที่นี่แต่อยู่ตรงนี้คนละเวลา
เขาอาจจะเดินเข้ามาหลังจากที่ฉัน หันหลังเดินออกไป
สวัสดีครับทุกคนว้าวนะหายเลย
ลาโยลานา
ไม่ใช่นะครับโอ้ยเสียงน่ากลัวจริงนะครับตอนนี้เราอยู่ที่คชาบราเธอร์นะครับผมทุกคนตอนนี้เรากำลังเตรียมทำการไลฟ์แล้วนี่คือเฮ้ยมือเบสทำไรอ่ะ เป็นความโกลาหลนะครับผมคันยิงอะอยากจะให้เห็นว่าคันยิงอะหลายๆคนไม่รู้ว่าห้องเวลาไลฟ์ทำ stream มันเป็นยังไงเนี่ยดูอุปกรณ์นะครับสำหรับไลฟ์เล่นดนตรีก็จะมีเยอะหน่อย
ส่วนส่วนอุปกรณ์มันก็จะมีเขาเรียกว่า basic พื้นฐานน่าจะประมาณนี้แหละครับส่วนเรื่องความเรียบร้อยอันนี้แล้วแต่บุคคลละ
ครับ อ้าวเหรอโอ้โหอุตส่าห์พูดเยอะ
แล้วแต่บุคคลแล้วห้องเรารกว่าเราไม่เรียบร้อยวันนี้ครับ
อืม ครับตอนนี้มือเบสน้องคิวนะครับ
กำลัง
กำลังซ่อมไฟนะครับนี่อุปกรณ์ผมสำหรับวันที่สิบเอ็ดนี้
K A C H A
เอา เค ซี ทเวนตี้มึงอะ
ดนตรีก็พอจะเล่นเป็น
โอเค
เออ
And her heart is breaking in front of me and I have no choice.
บูมหน่อยครับ
อ้าว
คชาบราเฮ
เอา
เอา
อะไรวะเนี่ย
สู้ๆครับ
สู้ๆครับผม
ครับผม